สวัสดีครับผู้ชมนะผู้ติดตามทางช่อง YouTube นะครับผมอาจารย์ทวีลายมือคือแผนที่นะครับก็เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะ มาพูดถึงนะครับลายมือในรูปแบบของระบบเมทริกนะครับระบบเมทริกคืออะไรนะครับก็จะอธิบายให้เจ้าของลายมือเข้าใจนะครับว่าระบบเมทริกนะครับมีความละเอียดนะครับในเรื่องของจุดอายุนะครับฉะนั้นการดูมาที่สำนักงานเนี่ยนะครับจะมีความละเอียดและความแม่นยำในเรื่องของจุดอายุนะครับว่านะครับจุดอายุของเราอยู่ตรงไหนนะครับไปเจอเครื่องหมายใดในมือนั่นเองนะครับถ้าดีนะครับก็จะมีความสำเร็จนะครับถ้าไม่ดีก็ต้องเครียดต่อไปนะครับ หลังจากการวัดมือเรียบร้อยนะครับรู้จักว่า จุดอายุของเราอยู่ตรงไหนแล้วนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นการทาหมึกแล้วครับเพื่อให้เห็นเส้นเล็กๆนะครับที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนั่นเองนะครับหลังจากการทาหมึกเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะกดลงที่กระดาษนะครับส่วนหนึ่งนะครับแบบนี้ เพราะว่านะครับเราต้องการภาพแบบนี้ขึ้นมานี่คือการมาทำที่สำนักงานนะครับจะมีความแม่นยำเรื่องของจุดอายุนะครับว่าสมมติว่าอย่างเรานะครับจะไปสอบแข่งขันหรืออะไรนะครับจะโชคดีหรือไม่นะครับก็จะดูแบบนี้แหละครับเรื่องของจุดอายุแต่ถ้าเกิดดูทางออนไลน์นะครับก็จะตอบยากนิดหน่อยนะครับใช้คำว่ายากเลยล่ะนะครับเพราะว่ามันไม่เห็นเส้นเล็กๆนะครับบางทีนะครับลายมือของเราเนี่ยนะครับบางทีเส้นเล็กๆนะมันมีอำนาจก็คือมีผลมากๆเลยนะครับฉะนั้นการที่มาสำนักงานจึงมีความสำคัญมากนั่นเองนะครับจะบอกจุดอายุได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในปีนั้นๆนะครับเวลาใช้เลขศาสตร์ก็คือวันเดือนปีนี่นะครับไปประกอบควบคู่กันไปนะครับนี่คือการมาทำที่สำนักงานเท่านั้นนะครับจะมีเรื่องของจุดอายุที่มีความชัดเจนนะครับ ส่วนใต้เส้นสีแดงนะครับเห็นไหมครับสีแดงนั่นคือจุดอายุปัจจุบันของเขานะครับอย่างลายมือตัวอย่างนะครับจุดอายุปัจจุบันของเขาไปเจอเครื่องหมายที่ไม่ค่อยจะดีนะครับฉะนั้นนะครับเมื่อไม่ดีนะครับสามารถวัดเหนือเส้นสีแดงขึ้นไปได้เลยนะครับเป็นมิลลิเมตรขึ้นไปนะครับว่าอีกกี่ปีมันถึงจะพ้นไม่ดีนะครับ อ่า อย่างหนึ่งนะครับก็สามารถย้อนอดีตก็คือวัดลงไปข้างล่างนะครับเพื่อ ทดสอบอดีตก่อนนะครับเมื่ออดีตมีความแม่นยำนะครับก็อนาคตก็มีความแม่นยำแน่นอนนั่นเองนะครับนี่คือการมาทำที่สำนักงานเท่านั้นนะครับถึงจะได้เป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับเพราะปลายเส้นสีแดงนะครับเส้นสีแดงอันเดียวนั่นนะครับคือจะมีปัญหาเรื่องของจุดอายุที่ชัดเจนนะครับฉะนั้นการที่จะกะนะครับใช้คำว่ากะให้มันถูกต้องเนี่ยนะครับใช้คำว่ายากมากนั่นเองนะครับเพราะว่าอย่างลายมือนะครับเนี่ยอย่างสมมติว่าเส้นสีเอาเป็น สีนี้แล้วกันนะครับสีดำสองเส้นเนี่ยนะครับที่มันไม่ติดกันเนี่ยนะครับอย่างนี้สองปีนะครับแบบนี้นะครับไม่ใช่ปีเดียวนะเนี่ยสมมติว่าอายุของเขาจริงๆอยู่ใต้เส้นนี้แต่ผมกะผิดพลาดไปถึงประมาณเส้นนี้นะครับไปใกล้เคียงในขณะที่ว่าใกล้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยก็สามารถผิดได้เช่นกันนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่การกะเรามี จุดอายุที่ละเอียดมากๆเลยนะครับฉะนั้นการวัดมือนะครับเราก็ต้องวัดจากตรงนี้แหละนะครับหนึ่งปีสองปีสามปีขึ้นไปนะครับจนมาถึงอายุตรงนี้เลยนะครับจนอายุปัจจุบันจนสุดมือแล้วก็กลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นคือเทคนิคการวัดของระบบเมทริกนะครับ <coughs> ทีนี้มาดูนะครับลายมือนี้นะครับลายมือ คำถามนะครับมีคำถามเดียวลายมือนี้คำถามดีมากเลยนะครับมือนี้อยากเป็นครูนะครับจะได้เป็นครูไหมนะครับถามว่าเป็นครูไหมนะครับอันนี้ใช้เลขศาสตร์ตอบควบคู่กันไปและก็ลักษณะของเส้นวาสนาที่ทำสีเขียวนะครับบอกว่าโอกาสที่จะได้เป็นมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแบบนี้แต่ก็ต้องมาดูความสามารถของมือแล้วครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมาทีนี้มาไล่เรียงกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ มือนี้นะครับก็คือเรื่องของ อ่าทีนี้ผมไม่ได้เขียนนะครับจริงๆลายมือนี้นะครับเส้นเยอะมากถ้าเกิดพิมพ์มือนี่โอ้สวยมากเลยครับมือนี้นะครับถ้าเกิดพิมพ์มือเนี่ยเส้นมันจะขึ้นเยอะอันนี้แค่ทำให้เป็นตัวอย่างบางตอนให้รู้ว่ามือนี้เป็นลายมือที่เส้นมันเยอะนะครับเมื่อเส้นมันเยอะมันมีทั้งดีและไม่ดีเดี๋ยวครับเดี๋ยวคอยดูกันว่าไม่ดีคืออะไรดีคืออะไรนะครับอ่ะทีนี้มาดูนะครับเนินพุธนะครับเนินพุธก็ถือไม่ถือว่าแคบมากเกินไปนะครับการเจรจาต่อรองก็คือถ้าเกิดเป็นครูเนี่ยนะครับ เนินไม่เสียนะครับแบบนี้ถือว่าการใช้คำพูดการทำอะไรก็ตามแบบนี้ถือว่ามีเส้นวางแผนด้วยนะครับแบบนี้ถือว่าเด็กปลอดภัยนะครับถือว่าคุณสมบัติการเป็นครูผ่านนะครับหนึ่งแล้วนะครับ สองนะครับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นไงถ้าไม่หวังเรื่องของถ้าเกิดเป็นครูไม่หวังถึงระดับผอ.หรือผู้อำนวยการทุกอย่างนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นได้ครับแบบนี้ถือว่าเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ไม่เสียแต่อาจจะไม่ใหญ่โตเท่าที่ควรเพราะเนินค่อนข้างที่จะบีบแคบไปนิดนึงนะครับแล้วก็เนินเสานะครับเนินที่ใส่ท้องเนี่ยนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นเนินที่ งานนะครับแบบนี้ไม่ว่าจะทำงานที่ไหนก็ตามนะครับมือนี้ไม่ต้องวิ่งหางานสบายมือนี้ยังไงก็ได้รับหลายแผนกหลายหน้าที่แน่นอนนี่แหละครับถึงบอกว่าเส้นมันเยอะๆเนี่ยนะครับแบบนี้ถือว่าทำอะไรก็ตามนะครับเจ้านายไว้ใจนะครับไปที่ไหนใครก็ชอบนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ชอบครับแบบนี้ถือว่าแล้วเราจะ เหนื่อยนั่นเองนะครับทีนี้อ่ะ ทีนี้มาดูที่เนินพฤหัสเนินการเรียนนะครับการค้นคว้ามือนี้ถ้าจะได้ตำแหน่งจริงๆนะครับจะบวกกับผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะครับแบบนี้ถือว่าเส้นวาสนาโอบเนินนะครับบอกเขาว่า <coughs> คุณวาสนาขอความช่วยเหลือนะครับแบบนี้ถือว่านะถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูแม้กระทั่งคนรอบข้างนะครับแบบนี้ถือว่าให้การช่วยเหลือดีนะครับฉะนั้นบวกกับความคิดของเรานะครับแบบนี้ถือว่ามีความทะเยอทะยานนะครับมีความทะนงในตัวนะครับมีความดื้อในตัวนะครับฉะนั้นการเรียนสูงถึงไม่แปลกกับลายมือนี้เลยนะครับฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เรียนสูงได้ยิ่งดีนะครับมือนี้นะครับอ่าทีนี้มาดูนะครับเรื่องของเนินพฤหัสผ่านไปเนินการเรียนเงินค้นคว้านะครับถือว่าใช้ได้นะครับทีนี้เนินอังคารต่ำนะครับตรงนี้ก็ไม่ถือว่าเสียหายเนินอังคารกลางก็ไม่เสียหายนะครับเนินอังคารสูงตัวนี้ก็ไม่เสียหายนะครับถือว่าใช้ได้ครับรูปลายมือแบบนี้ถือว่าเป็นมือกึ่งๆของมือปัจจยานะครับก็คือมือที่เป็นผู้ให้นั่นเองนะครับถือว่าใช้ได้ครับมือนี้มือยาวนิ้วยาวนะครับถือว่าเป็นครูได้นั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของมือนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งย้ำมาอีกนะครับวันเดือนปีโชว์ไปเลยนะครับว่าสิ่งที่การเป็นครูเนี่ยนะครับอาชีพการครูของเขาดีอะไรบ้างนะครับดวงของเขาตกเรื่องของความเป็นครูนะครับแบบนี้ถือว่า วันเดือนปีที่ให้มานะครับมีดาวคู่สมพลด้วยนะครับเรื่องของคู่นะครับเรื่องของการเป็นครูเนี่ยนะครับถ้าเป็นมีคนช่วยเหลือมากมายนะครับสองนะครับเป็นมนตรีด้วยในพื้นดวงนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นมนตรีนะครับมนตรีก็คือถ้าเป็นครูแล้วเนี่ยคือสามารถประกอบอาชีพนี้ได้เลยนะครับแบบนี้นะครับแล้วอาชีพครูมีทั้งมนตรีทั้งความมั่นคงนะครับแบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับเลขสองตัวเข้าไปนะครับแล้วก็เป็น คู่สมผลด้วยนะครับฉะนั้นนะครับวันเดือนปีบวกกับลายมือได้เป็นแน่นอนนะครับแต่นะครับจะได้เป็นตอนไหนล่ะทีนี้อ่ะทีนี้มาดูกันนะครับว่าจะได้เป็นตอนไหนล่ะทีนี้อ่ะบอกว่าเป็นเนี่ยนะครับเจ้าของลายมืออาจจะตื่นเต้นนะครับทีนี้จุดที่บ่งบอกว่าโอกาสที่จะได้เป็นเนี่ยคุณต้องผ่านไอ้เส้นเครียดนี้ก่อนนะครับเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับกะด้วยสายตานะครับที่ผมวงไว้เนี่ยนะครับจุดอายุของเขาเดี๋ยวนี้อายุยี่สิบสามย่างยี่สิบสี่เนี่ยมันยังไม่ยังไม่พ้นไอ้ตัวเครียดนี่หรอกเนี่ยนะครับเนี่ยแล้ววันเดือนปีก็โชว์ไปเลยนะครับปีนี้ลงเรื่องของอยากเปลี่ยนงานนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของการงานก็คืออยากเปลี่ยนงานนะครับแบบนี้ถือว่าอยากเปลี่ยนงานนะครับ แต่ปีนี้ผู้ใหญ่เอ็นดูนะครับการอยากเปลี่ยนงานปีนี้พูดง่ายคือมีการปรับแล้วล่ะครับเรื่องของการปรับงานที่ทำอยู่เนี่ยมีการปรับแน่นอนนะครับแต่ปรับแล้วในลักษณะของการเครียดอยู่นะครับปรับในลักษณะของการเครียดอยู่คือคืออยากปรับอยากออกนั่นแหละครับฉะนั้นมือนี้นะครับไม่จำเป็นอย่าเพิ่งออกงานเดิมนะครับตรงนี้ถือว่างานที่ทำอยู่เนี่ยนะครับงานเกี่ยวกับธุรการเพราะยังไงตัวเลขของคุณดวงของคุณอยู่กับงานบัญชีงานธุรการงานเป็นครูงานเรื่องของโรงเรียนอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงได้เป็นแน่ๆนะครับแต่จุดที่จะออกนะครับจุดที่จะออกมาแล้วเนี่ยไม่อยากให้ว่างงานเนี่ยต้องผ่านเส้นที่เป็น V คว่ำด้านบนนี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับมันมีสองเส้นนะครับคว่ำสองคว่ำสามรับอยู่เนี่ยกลายเป็นว่าช่วงนี้ไม่มีความสุขเรื่องของการงานนะครับแต่ดูแล้วนะครับจะทนถึงยี่สิบห้าได้หรือเปล่าเพราะว่ายี่สิบห้าจะเป็นเบญจเพสด้วยเข้าไปอีกนะครับฉะนั้นนะครับยังไงก็ต้องอดทนไปก่อนเพราะดวงของคุณโอกาสที่จะได้เป็นครูมีสูงมากตอนอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับยี่สิบเจ็ดก็คือประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ น้องอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับเส้นตำแหน่งขึ้นแล้วนะครับตรงนี้เส้นตำแหน่งขึ้นแล้วเรื่องของการงานก็ตรงนี้ถ้าพิมพ์น่าจะเห็นนะครับแต่เลขศาสตร์มันโชว์ไปเรื่องของตำแหน่งและกรรม การงานเป็นสีนะครับเรื่องของ ทุกอย่างนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานก็เป็นมนตรีนะครับทุกอย่างกลายเป็นว่ากลายเป็นว่าตั้งแต่อายุตรงนี้นะครับไม่ต้องใจร้อนนะครับตรงนี้ตั้งแต่อายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบปีขึ้นไปแบบนี้มีงานประจำที่มีความพอใจแน่นอนแต่ตอน อายุช่วงประมาณนี้คุณจะบ่นซะด้วยซ้ำว่างานมันเยอะนะครับแบบนี้มือนี้ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะครับก็ถือว่าดีทั้งนั้นแหละนะครับแต่ว่ามันจะเหน็ดเหนื่อยทีนี้มาดูนะครับสมมติว่าเป็นครูนะครับ สิ่งที่จะต้องเจอนะครับแล้วสิ่งที่โชคดีมากๆเลยช่วงไหนนี่คือจุดวิกตอรี่ตัวแรกนะครับตรงนี้กะด้วยสายตาต้องอายุประมาณสักยี่สิบเก้า สามสิบขึ้นไปถือว่าช่วงอายุยี่สิบเก้า สามสิบเป็นช่วงที่ตั้งตัวจนถึงนู่นเลยนะครับเจ็ดสิบปลาเลยนะครับตรงนี้แล้วสิ้นอีกขยักนี่นะครับตรงนี้เผื่อๆตอนที่เกษียณแล้วกันนะครับตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องเกษียณเนี่ยมันมองมีเผื่อถึงตอนเกษียณได้เลยนะครับ victory ตัวนี้เกิดรับสองตัวเนี่ยนะครับตรงนั้นอาจจะมีเงินก้อนก็ได้นะครับฉะนั้นนะครับมือนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับโอกาสที่จะเป็นเมีย สิบเปอร์เซ็นต์ แหละนะครับมือนี้แต่ว่าจุดอายุที่จะได้เป็นจริงๆเมื่อไหร่นะครับแต่ดูจากเลขศาสตร์แล้วก็ลายมือเนี่ยนะครับยี่สิบเจ็ดน่าจะมีโอกาสมากที่สุดนะครับใช้คำว่ามากที่สุดนะครับอ่ะทีนี้มาไล่เรียงนะครับจุดลายมือนะครับ สังเกตนะครับมือนี้จะไม่มีเส้นสีดำเห็นไหมครับที่ผมทำเนี่ยจะดำแค่ตรงนี้นิดเดียวนะครับตรงนี้ช่วงอายุประมาณสักยี่สิบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยมันจะเครียดนะครับตรงนี้ช่วงการเรียนเนี่ยต่อจากไอ้ปริญญาเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้ตอนเรียนครูเนี่ยนะครับเรียนของพวกอาชีพเนี่ยนะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะเครียดนะครับเรียนเอาจริงเอาจังแต่เรียนจบมาแล้วงานก็ยังไม่ได้ดั่งใจเห็นไหมครับยังเป็นคว่ำอยู่นะครับหลังจากนั้นทีนี้เส้นคว่ำจะไม่มีแล้วนะครับเห็นไหมครับจะเป็นเส้นตั้งตลอดนะครับหลังจากนั้นเขาถือว่าตอนเรียนเนี่ยเครียดแต่ตอนทำงานนี่ไปได้นะครับแบบนี้ถือว่าเวลาผมแบ่งโซนนะครับจะแบ่งแบบนี้นะครับ โซนนี้จะไม่กลับมาใช้อีกแล้วนะครับเนี่ย โซนนี้คือโซนนี้ถือแล้วผ่านแล้วผ่านเลยนะครับจะไม่กลับมาอีกนะฮะ ส่วนที่จะใช้ก็คือโซนนี้ถ้าโซนนี้ดีไม่มีเส้นตัดเนี่ยถือว่าใช้ได้ครับเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับจุดอายุจะตั้งตัวได้ต้องอายุสามสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองแล้วก็จะไปเจอสภาวะตรงนี้นิดเดียวนะครับตรงนี้ต้องระวังเรื่องของหนี้สินนะครับดวงนี้ถือว่าเป็นคนค่อนข้างที่จะมีหนี้นะครับต้องระวังเรื่องของหนี้สินให้ดีนะตรงนี้ถ้าเกิดจะทำอะไรนะครับถ้าเป็นข้าราชการก็ไม่แน่ละครับเรื่องของข้าราชการกู้ง่ายนะครับจะทำให้เราเป็นหนี้ได้นั่นเองนะครับเรื่องของหนี้สินอาจจะทำให้เป็นปัญหาช่วงอายุประมาณนะครับตรงนี้กาด้วยสายตาเลยนะครับต้องอายุ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้าเนี่ยนะครับเป็นแดนที่ค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายนั่นเองนะครับบางทีอาจจะซื้อบ้านซื้อรถ อะไรก็ได้นะครับดวงนี้เดี๋ยวก็ไปดูที่มือซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับมือขวาบ่งบอกถึงเรื่องของการงานโอกาสได้เป็นมีสูงเพราะเส้นวาสนาของคุณเส้นนี้มันขึ้นแนวนี้เลยนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้มาไล่เรียงนะครับลืมไล่เรียงเส้น จิตใจนะครับเส้นใจทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับตัวนี้อ่ะ เอาเป็นว่าให้รู้ว่าเส้นจิตใจแล้วกันนะครับเส้นใจขึ้นนี้นะ เออเดี๋ยวหาเส้นก่อนอ่าลืมเอาให้ดูนะครับว่าเส้นจิตใจต้องคืออะไรนะครับเนี่ยเส้นจิตใจจะพุ่งจากตรงนี้เลยนะครับขึ้นตรงนี้นะครับขึ้นแนวตรงนี้นะครับ ออกแนวนี้เลยนะครับ เส้นจิตใจขึ้นเนินนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นคนใจดีนะครับมีน้ำใจนะครับที่ออกแนวทางที่จะตกร่องเนี่ยถือว่าเป็นคนมีน้ำใจแล้วครับแบบนี้แล้วอย่างเส้นสมองนะครับขึ้นเนินตรงนี้ถือว่าเป็นคนชอบศึกษาค้นคว้าแล้วครับแบบนี้ออกแนวยาวเลยนะครับเป็นการพูดจาดีนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นคนพูดดีนะครับพูดจาดีนะครับนะแต่ให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะครับอารมณ์ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวนิดนึงนะครับใครพูดอะไรมักจะเชื่อง่ายนะครับจำไว้นะสองก็คืออีกหลักหนึ่งก็คือถึง จะมีความดื้อนะครับ ตรงนี้ก็คือความเชื่อมั่นตัวเองนี่แหละนะครับ ตรงนี้ต้องลดทิฐิลงถ้าเกิดทำงานเกี่ยวกับระบบของราชการนะครับ ตรงนี้ต้องลดทิฐิลงนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดมีความแข็งกระด้างมากเกินไปจะไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เส้นสมองตัวนี้เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ ถึงจะยาวก็จริงนะครับ แต่บทที่อารมณ์ร้อนและการตัดสินใจค่อนข้างที่จะเร็วมีสูง เห็นไหมครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ การตัดสินใจนะครับ ตรงนี้ถือว่า มันสั้นนะครับ เส้นจริงๆมองว่าจะยาวแต่มันสั้นนะครับ ฉะนั้นมีสองอารมณ์นะครับ บทจะรอบคอบก็รอบคอบเพราะมีเส้นวางแผน แต่บทจะชอบถูกใจอะไรก็สามารถที่จะตัดสินใจได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดจะออกงานหรืออะไรก็ตามต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะจุดอายุของคุณจุดตรงนี้เมื่อเครียดอะไรมากๆ แล้วก็ตัดสินใจออกเลยเนี่ยจะทำให้เราว่างงานนะครับ ตรงนี้อย่าเพิ่งออกมานะ ฉะนั้นการที่จะทำอะไรก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้อ่า ก็คือนะครับความลดทิฐิลงนะครับ เรื่องของอารมณ์ร้อนนะครับ ตรงนี้แค่นี้แหละนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนก็ไม่ถือว่าผงผางอะไรมากมายนะครับ ฉะนั้นการเป็นครูก็เลยเหมาะสมที่จะทำได้นั่นเองนะครับ แต่เรื่องของความใจกว้าง การมีน้ำใจ การจับจ่ายทุกอย่างนะครับ เรื่องของการเงินนะครับ หาเงินเก่ง แต่ก็ระวังเรื่องของน้ำใจนิดนึงนะครับ นี่คือจุดอายุของเขานะครับ มีช่วงเดียวที่มีปัญหาน่าจะประมาณอายุสักสี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ประมาณนี้แหละนะครับเนี่ยต้นตัดเส้นนี้นะครับ มันไม่ได้มาวัดที่สำนักงานนะครับ แต่ถ้าเกิดมาที่สำนักงานได้จะดีมือนี้ เพราะว่ามันละเอียดนะครับ ต้องมีอะไรเรื่องราวหลายๆอย่างที่ต้อง คุยกันนะครับ ทีนี้ไปดูที่มือซ้ายนะครับ มือขวาถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มือนี้ไม่เสียหายเรื่องของงานระบบราชการเรื่องงานที่ต้องการที่จะทำเรื่องของเป็นครูนะครับ จริงๆลายมือครูนะครับ ถ้าไม่หวังตำแหน่งเรื่องของผู้อำนวยการหรือผอ.เนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องสวยก็เป็นได้นะครับ มือครู เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ คนเป็นได้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแล้วจะได้บรรจุหรือไม่นั่นแหละคือปัญหานะครับ แต่มือเมื่อกี้นะครับ ถือว่าเส้นวาสนายาวแบบนั้นถือว่ามีโอกาสบรรจุนะครับ เรื่องของตำแหน่งของเขาก็เหมือนกันนะครับ ต้องพึ่งพาผู้ใหญ่ มันมีเส้นผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่นะครับ ฉะนั้นมันก็เลยน่าจะง่ายนั่นเองนะครับ ลายมือขวาทีนี้มาดูที่มือซ้ายนะครับ มือซ้ายเป็นไง มือซ้ายเส้นต่ำมีนิดเดียวนะ คือเส้นนี้นะครับ เส้นการแข่งขันเนี่ยนะครับ มือนี้ถ้าให้หลีกเลี่ยงของการเล่นการพนันนะครับ แต่ผมก็พูดเผื่อนะครับ <laughs> ให้บอกว่าถ้าเกิดเส้นแบบนี้ในอนาคต ถ้าเกิดเราคิดจะไปเล่นการพนันถือว่าไม่เหมาะนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันมีเส้นจุดสิ้นเปลืองอยู่นะครับ จุดสิ้นเปลืองก็คือเรื่องของการเงินนั่นแหละนะครับ หาเงินเก่งมากนะครับ ทีนี้นะ ทีนี้มาดูมือซ้ายนะครับ มือซ้ายบ่งบอกถึงเรื่องของงานหาเงินเก่งนะครับ กลายเป็นคนที่หาเงินเก่งมากนะครับ ขยันอดทนเรื่องของการงานการเงิน ฉะนั้นนะครับการที่จะทำอาชีพครูเนี่ยนะครับถ้าเกิดได้เป็นข้าราชการแล้วเนี่ยสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือมือนี้อยู่นิ่งไม่เป็นหรอกครับดูสังเกตมือนะครับเส้นที่มันเต็มไปหมดเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าหาไอ้นู่นหาไอ้นี่มาทำตลอดนะครับแบบนี้นะ ถือว่าเป็นครูอย่างเดียวก็คงไม่พอนะครับฉะนั้นการที่จะทำอะไรได้บ้างล่ะทีนี้นะครับหนึ่งนะครับงานที่เขาทำได้เกี่ยวกับงานซื้อมาขายไปทุกอย่างเลยนะครับดวงนี้ถือว่าทำอะไรก็ได้นะครับงานซื้อมาขายไปนะจะดีนะครับอาชีพที่เหมาะก็หนึ่งเป็นครูก็เป็นอยู่แล้วนะครับเรื่องของ การซื้อมาขายไปแต่ที่จะไม่ค่อยเหมาะเท่าที่ควรนะครับใช้คำว่าเท่าที่ควรนะครับก็คืองานเกี่ยวกับงานพวก ไอ ที พวกงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับที่ถ้าเกิดจะค้าขายนะครับหรือขายออนไลน์เนี่ยนะครับคอมพิวเตอร์จะยากนิดหนึ่งนะครับพูดถึงถ้าเป็นเจ้าของค้าขายนะครับพูดถึงไม่ใช่ว่าเป็นงานเกี่ยวกับการ ทำซื้อขายออนไลน์และคนละอย่างนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับอาชีพที่แนะนำนะครับ ก็เป็นการงานพวกถ้าเกิดมีทุนนะครับงานที่ เกี่ยวกับงานไฟแนนซ์ งานเกี่ยวกับบัญชีรับจ้างทำบัญชีนะครับพวกทำเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับพวกไฟแนนซ์ธนาคารนะครับพวกเกี่ยวกับพวกธนาคารนะครับทุกอย่างเลยนะครับงานเล่นหุ้นพวกนี้ทำได้นะครับดวงนี้นะครับไปได้หลายอย่างนะครับดวงนี้มีความสามารถหลายอย่างแต่ว่าที่พูดมานะครับเป็นช้อยที่ให้เลือกเท่านั้นนะครับไม่บอกว่าให้ทำทุกอย่างนะแล้วแต่อันไหนที่มันถูกกับคุณสามารถทำทำได้นะครับแต่ที่เด่นๆเลยนะครับก็คืองานสังหาริมทรัพย์เลยนะครับงานสังหาริมทรัพย์การซื้อมาขายไปการจับผ่านเรื่องของที่ดินเรื่องของบ้านนะครับพวกนี้ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับถ้าเกิดมีคู่ครองนะครับก็พยายามนะครับช่วยเหลือกันนะครับเรื่องของ การงานการเงินนะครับตรงนี้ถือว่าทำร่วมกันได้นะครับแบบนี้คู่ครองเป็นดาวสมพลนะครับถือว่าร่วมกันดีนะครับตรงนี้แต่ว่าเรื่องของคู่บางทีนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะเส้นตรงนี้เรามีเรื่องของทิฏฐิด้วยนะครับฉะนั้นการให้อภัยกันเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความละเอียดของเรานะครับเรื่องของความรักนะครับทีนี้วกมาที่เรื่องความรักแล้วนะ <laughs> เรื่องของความรักก็เหมือนกันนะครับเส้นที่มันขึ้นเยอะๆเนี่ยนะครับถ้ามองเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าหาเงินเก่งแต่ถ้าพูดเรื่องคู่คู่ครองนี่จะกลายเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกเป็นนักวางแผนนะครับอาจจะไปบังคับเขามากเกินไปก็จะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับแต่เส้นวาสนาเนี่ยเกิดจากที่ตัวชีวิตนะครับตรงนี้จริงๆในมือซ้ายเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยต้องพึ่งตัวเองนะครับแบบนี้ถือว่าคู่ครองอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับหรืออย่างหนึ่งก็อาจจะอยู่ถ้าเกิดทำงานนะครับอาจจะเป็นทำงานไปเจอในที่ทำงานเดียวกันก็ได้นะครับแบบนี้ถือว่าอาจจะเป็น ครูเหมือนกันอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือดวงเนี้ยนะครับ ไปเจอที่ทำงานก็อาจจะอยู่ส่งไปทำคนละที่อย่างนี้ก็ได้เป็นไปได้หมดนะครับให้รู้ว่าอยู่ห่างกันจะดีนะครับดวงนี้ แล้วทีนี้อีกอันนึงนะครับจุดอายุของเขาอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับทั้งซ้ายทั้งขวาเมื่อกี้ผมทำอันนี้ก็เป็น V คว่ำเหมือนกันนะครับจุดอายุกะด้วยสายตาอยู่ตรงนี้แหละนะครับเนี่ยกะด้วยจงจงเครียดเนี่ยนะครับกำลังจะมีอะไรที่ตัดสินใจอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเส้นวาสนาขึ้นไม่สุดเนี่ยนะครับตรงนี้ฉะนั้นจุดอายุของเขาบอกว่าอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยช่วงนี้จะเริ่มมี victory แล้วเห็นไหมครับเนี่ยประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยตรงนี้ถือว่าเริ่มมี victory ก็คือจุดโชคดีนั่นแหละนะครับตรงเนี้ยนะครับเรื่องเงินเรื่องงานจะมันจะไปดีตอนอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดขึ้นไปนะครับตรงนี้ถือว่า อดทนเอานะครับใช้คำว่าอดทนนิดนึงนะครับก็ ไม่มีอะไรมากเลยมือนี้ถือว่าเป็นมือที่สวยนะครับสวยในที่นี้หมายถึงว่าหยิบจับอะไรมันเป็นเงินนะครับนี่คือจุดที่ลายมือที่สวยเนินทุกเนินไม่เสียนะครับแค่มันแคบไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เราเป็นคนขยันแล้วก็อยู่ทำอย่างเดียวไม่เป็นนะครับนี่คือลักษณะมือนี้นะครับทำอะไรอย่างเดียวไม่เป็นต้องทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันฉะนั้นการเป็นครูก็อย่าคิดว่าเราจะได้สอนแค่วิชาเดียวหรือชั้นเดียวนะครับเขาจะใช้จนคุ้มนั่นเองนะครับถ้าเกิดเป็นครูนะครับจะเป็นครูเป็นข้าราชการอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะทำในที่ไหนนะครับลายมือที่เส้นแบบนี้นะครับเขาใช้จนคุ้มเพราะคุณมีความสามารถเพราะคุณมีความละเอียดนะครับฉะนั้นเขาก็เลยไว้ใจนะครับนี่คือลักษณะของลายมือนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับที่จะแนะนำนะครับอาชีพก็บอกไปแล้วนะครับถ้าเป็นข้าราชการแล้วเป็นครูแล้วนะครับสิ่งที่ทำได้ก็งานสังหาริมทรัพย์นะครับงานเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปทุกอย่างนะครับน่าจะประมาณนี้นะน่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ก็ขอบคุณนะครับเจ้าของลายมือนะครับขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับหรือท่านใดที่ต้องการนะครับทำคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้เลยครับทาง ไอ ดี ไลน์ ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้แหละนะครับก็ติดต่อมาได้เลยรายละเอียดก็อยู่ที่ ไลน์ นะครับมีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับถ่ายรูปยังไงมีข้อมูลยังไงนะครับก็จะบอกตามนี้เลยนะครับแต่นะครับย้ำว่านะครับทำค่อนข้างคิวค่อนข้างที่จะแน่นนะครับช่วงนี้คนสนใจเยอะทำคลิปวิดีโอก็อาจจะรอหน่อยนะครับสองวันสามวันสี่วันก็แล้วแต่ช่วงนะครับก็จะประมาณนี้อาจจะไม่ได้ส่งมาปุ๊บไม่ได้เลยนะต้องรอเพราะผมต้องมาวิเคราะห์ลายมือนะครับเข้ากับเลขศาสตร์ก็คือวันเดือนปีที่ให้มานี่แหละต้องแมทกันถึงจะรู้ว่ามือนี้ออกเป็นแนวไหนทางไหนอีกสำคัญคือความยากคือมันไม่ได้วัดมือนี่แหละมันยากมากแต่ถ้ามาที่สำนักงานนะครับเชิญเลยครับดีมากๆเลยถ้ามาที่สำนักงานจะง่ายมากเลยสำหรับเรื่องของลายมือจะไม่ใช่เรื่องของยากเลยนะครับพูดได้โชะโชะเลยว่าจุดอายุอยู่ตรงไหนวันเดือนปีอยู่ตรงไหน พูดไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นคลิปวิดีโอมันค่อนข้างที่จะพูดก้ำกึ่งนะครับเพราะเวลาผมพูดไปนะครับคำพูดของผมนะครับพูดไปบางทีถ้าเกิดคนไปหลงไปเชื่อทั้งหมดเนี่ยจะทำให้ชีวิตเป๋ได้นั่นเองนะครับฉะนั้นการพูดของผมก็ต้องมีความระวังอันไหนที่ไม่ชัวร์อันไหนที่ไม่ชัดก็เลยจะไม่พูดนั่นเองนะครับเอาที่พูดไปที่พอที่จะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับ